สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ วันนี้ลูกค้านะครับมารับรถรุ่นที่เป็น rare item นะครับ ตัวหายากมากเลยนะครับ เป็นรุ่นที่ทุกคนเนี่ยตามหากันทั่วประเทศเลยนะครับบางโชว์รูมเนี่ยก็จะไม่รับจองนะครับ ก็คือจะเป็นรถตู้ตัว Hiace GL เกียร์ออโต้นะครับ รูปจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้โอจะถามความรู้สึกของลูกค้านะครับ ว่าระยะเวลาในการรอเนี่ยรอนานไหมแล้วทำไมถึงตัดสินใจที่จะจองรถรุ่นนี้นะคะ สวัสดีครับพี่ชา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มารับรถตู้ตัว GL เกียร์ออโต้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มาจากที่ไหนครับ
ศรีราชาครับ
ศรีราชามาไกลมากเลยเนาะ
ครับ
ที่ศรีราชานี่ รอรถนานไหมครับ หรือว่ายังไง
เท่าที่เช็คที่ผมเช็คทุกศูนย์ไปก็ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ
อ๋อ
ครับนานพอสมควร
แล้วมีที่แบบว่าเขาไม่รับจองมีไหมครับ
มีครับ
มีไม่รับจองด้วยเนาะ
ใช่ครับ
นานของที่เขาแจ้งนี่ประมาณเท่าไหร่อะครับพี่
ประมาณ5 ถึง 6 เดือนครับ
อ๋อ อันนี้ที่จองรถมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ
วันที่30 มกราครับ
มกราวันนี้วันที่
วันนี้วันที่9
9 เดือน
พฤษภา
พฤษภาถือว่าสำหรับตัวพี่ชายเองคิดว่ามันนานไหม
สำหรับผมเองก็ไม่นานก็คือ คำว่าจองรถจองเนี่ยครับมันต้องมีอยู่แล้ว3-4 เดือนก็คือทำใจรอเลยก็คือผมก็ไม่ได้เร่งอะไร
อ่า อ่าฮะ
แต่คราวนี้คือพอทางเซลล์แจ้งไปว่ารถมาแล้วเนี่ยก็ดีใจก็คือตกใจพอสมควรว่าเออเร็วนะอะไรเงี้ย ก็ไม่คิดว่าจะได้เร็วสำหรับผม3 เดือนก็ไม่นานครับ
อ๋อแล้วทำไมถึงตัดสินใจที่จะจองในเมื่อเซลล์แจ้งไปไว้แล้วว่าประมาณ3 ถึง 4 เดือนนะคะ
คือ เอาง่ายๆเลยถ้าเราไม่จองก็คงไม่ได้ครับแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะเลื่อนอย่างที่แบบมันจะไม่ได้ตามที่เราตั้งใจไว้
อ๋อโอเค
ยิ่งจองช้าเวลาก็ยิ่งล่วงเลยออกไปอะไรเงี้ย
โอเคครับถามนิดนึงว่าไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมครับ
ไปนั้นผ่านง่ายไหม ไม่ยากครับ
ไม่ยากเนาะ
ไม่ยากเลยครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ชาครับ
ง่าย ครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ได้ฟังจากลูกค้า พี่ชาไปแล้วนะครับ ส่วนใครนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะจองรถรุ่นนี้นะครับไม่ต้องลังเลนะครับ เพราะว่า รถเนี่ยกำหนดที่โอแจ้งเนี่ย3 ถึง 4 เดือนเนี่ย ถามว่านานไหมมันก็ไม่นานนะคะ เพราะว่ามันเป็นรถ rare item จริง ๆ มันเป็นตัวเกียร์ออโต้ที่ทุกคนเนี่ยหามาเพื่อจะแต่งแบบมาจิตี้โดยตรงนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะจองรถรุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องรอว่าเดี๋ยวรถมาก่อนแล้วค่อยจองครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น pre-order นะครับ ยังไงนะครับ ถ้าใครสนใจช่องทางการติดต่อนะครับ จะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับ ทั้งลิงก์ไลน์ Facebook นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ยังไงโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ รอชมของดี EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ